รถมือสองก็รวยได้กับขวัญเจ้าแม่รถตู้ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวัญนะคะ จะพามาชมรถตู้เย็นนะคะกับ Toyota Revo เครื่อง 2.4 นะคะ มาดูกันว่าคันนี้เด็ดทีเด็ดคืออะไรนะคะ กับขวัญคันนี้เลขไมล์น้อยมากค่ะ ปี 2022 นะคะ ราคา 619,000 บาท ดอกเบี้ย 2.79 ค่ะ คันนี้เลขไมล์ 35,000 นะคะ คุณได้มาพร้อมกับแหนบที่เสริมให้เรียบร้อยนะคะล้อบรรทุกให้เรียบร้อย คือพร้อมขับใช้งานได้เลยนะคะ สัดส่วนสูงนะคะ 180 กำลังพอดีค่ะ ใช้งานกับ ห้องเย็นหลาย ๆ ที่ได้เลยที่ต้องการรถห้องเย็นเยอะ ๆ นะคะ พร้อมกับใบพัดจุๆเลยค่ะ 3 ใบพัดให้คุณเลย อุณหภูมิติดลบแน่นอนค่ะ การันตีโดยกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ด้านในเย็นฉ่ำนะคะ อุณหภูมิติดลบนะคะ กับ Toyota Revo คันนี้นะคะ warranty ให้เลยไม่มีชนค่ะ ไม่มีคว่ำค่ะ ไม่มีน้ำท่วมค่ะ แหนบลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างลงสัญญาให้เรียบร้อยชัดเจน คุณได้สิทธิพิเศษแน่นอนกับกฤษฎากู๊ดคาร์กับขวัญรถมือสองก็รวยได้ใครอยากได้รถห้องเย็นนะคะ Toyota Revo นะคะ ปี 2022 นะคะ ราคา 619,000 บาทนะคะ การันตีให้คุณ ความเย็นติดลบนะคะ สูง 180 ค่ะนะคะ และที่แน่ ๆ จัดไฟแนนซ์ผ่านชัวร์1,000,000%นะคะ กับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 ให้คุณเลยนะคะ วันนี้อยู่กับพี่ขวัญนะคะ มี100คันให้คุณเลือก ท่านไหนนะคะที่อยากเลือกรถตู้เย็นเยอะที่สุดในประเทศไทย ต้องที่นี่ค่ะกฤษฎากู๊ดคาร์ ใครสนใจคันนี้นะคะ 0863159977 ใครอยากได้ทักมาค่ะ สวัสดีค่ะ